สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมนวันสร้อยคำ ชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ ตอนนี้นะคะเจนอยู่ที่โรงเรียนศรีแสงธรรม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ยังมีการนำพลังงานทดแทนมาใช้ในการเรียนการสอนอีกด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆสำคัญเลยก็คือการนำโซลาร์เซลล์มาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายในโรงเรียนทั้งหมดค่ะ และยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจนอยากนำเสนอมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ ตามเจนเข้ามากันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะ โรงน้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบไฮบริดของโรงเรียนเราค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่มาของน้ำดื่มที่ทุกคนได้ดื่มกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ภายในโรงน้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์แล้วนะคะ และอยากจะแนะนำเลยนะคะก็คือ Hybrid Power Inverter ตัวนี้นะคะ ไฟที่ถูกจ่ายออกจาก Hybrid Power Inverter จะถูกนำมาชาร์จไว้ที่แบตเตอรี่ชุดนี้ และไฟจากแบตเตอรี่ก็จะดึงออกมาใช้กับปั๊มน้ำตัวนี้ค่ะ ซึ่งปั๊มน้ำตัวนี้นะคะจะดูดน้ำขึ้นมาไว้ที่ถังกรอง ซึ่งถังกรองตัวนี้นะคะ เป็นถังกรองที่มีประสิทธิภาพสูงแรงดันสูง จึงทำให้น้ำมีความสะอาดค่ะ หลังจากนั้นน้ำก็จะไหลเข้าสู่ถังสำรองน้ำไว้นะคะ เป็นน้ำสะอาดค่ะ และสุดท้ายนะคะ จุดพีคเลยนะคะ นี่คือตู้ทำน้ำเย็นนะคะ ที่สามารถผลิตน้ำให้เราได้ดื่มกันค่ะ เป็นไงคะ เจนพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ ว่าน้ำที่เนี่ยทั้งสะอาดทั้งเย็น และที่สำคัญยังได้มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ หากเรามีการนำพลังงานทดแทนมาใช้ได้อย่างถูกต้อง ก็จะเกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าหากเราใช้พลังงานไปอย่างมากแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้จักประหยัดกันด้วยนะคะ เพื่อตัวเราเพื่อประเทศ และเพื่อโลกของเรานะคะ
ปตท.ร่วมคิด ร่วมประหยัดพลังงาน เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน